สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับผม อันนี้จะเป็น คลิปที่2นะครับ กับ พิกัดตลาดนัดรถไฟรัชดานะครับ พิกัดอยู่ประมาณรัชดาซอย5นะครับ อยู่หลัง ห้างเอสพนาดนะครับ อันนี้ครับ อันนี้จะเป็นทางเข้านะครับ อันนี้จะเป็นห้างเอสพนาดครับผม อันนี้จะเป็นป้ายหน้าทางเข้าตลาดนัดครับ เป็นตลาดยามค่ำคืนครับ กสิขายของมีทั้งของกิน ของใช้ ทั่วไป คนก็หลายครับหนุ่มสาวก็หลายครับ ส่วนมากเขา สิมาเที่ยวกันหลังเลิกงานกัน นะครับ ช่วงนี้ก็คนก็กำลัง เดินทางออกไปแล้วก็มีครับ กำลังกลับกันนะครับ กับบรรยากาศช่วงนี้ก็ประมาณสัก จะเที่ยงคืนแล้วนะครับ ประมาณ อีกสักหน่อยก็ น่าจะปิดแล้วครับ วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศครับกับต่อจากคลิปแรกนะครับที่ เชฟไทบ้านอีสานอินดี้ได้พาไป นะครับตรงนี้โซนนี้ก็สิมีเป็นร้านอาหารก็มี ตอนนี้เรา พามาเบิ่งบรรยากาศข้างในครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นศาลเจ้าครับ เป็นศาลเจ้าอยู่ตรง ตลาดนัด เลยนะครับ แต่ก่อนหน้านี้สิมีแบบคนต่างชาติหลายนะครับส่วนมากสิมีกรุ๊ปทัวร์ คน เกาหลีญี่ปุ่นก็หลาย อันนี้ก็เป็นโซน เป็นเครื่องดื่มนะครับ อันนี้น่าจะเป็นร้าน ขายน้ำผลไม้นะครับ บางร้านก็เริ่มทยอยปิดทยอยเก็บแล้วนะครับ โอ้อันนี้งามครับ เป็นร้าน หมวกกันน็อก TDC Handmade ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งทางโซนสำหรับการขายอาหารนะครับ ถือว่าเป็นตลาดหนึ่งที่ว่า ส่วนมากคนเห็นงานอยู่ กรุงเทพเขาก็สิ บ่ค่อยมีเวลาไปไสกันนะครับ ก็อาจสิมาเที่ยว ตอนกลางคืนไป โซนนี้ก็จะเป็นโซนอาหารอีสานนะครับ มาแวะมาเที่ยวมาชมได้นะครับพี่น้องท่านใดอยู่ใกล้สอบถามมาได้ครับ ตลาดนัดรถไฟรัชดาพิกัด หลังบิ๊กซีรัชดา หรือว่าหลังห้างเอสพนาด นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนอาหารซีฟู้ดนะครับ นี่ครับ เป็นซีฟู้ดพริกรวมนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับพี่น้อง วัยรุ่นก็หลายครับยามมันขึ้น อันนี้ก็เป็นร้านยำนะครับ ร้านขนมปังครับ บรรยากาศจะ โซนบรรยากาศที่เชี่ยวก็มีนะครับมาฟังนี่
มันเหมือนกับวิสกี้เพียวๆไม่มีโซดาไม่เกี่ยวจะมองไปซ้ายไปขวาข้างหน้าข้างหลังก็โคตรจะเปลี่ยว
นี่เป็นร้านรองเท้านะครับ ทางนี้ก็น่าจะเป็นโซนอาหารซีฟู้ดนะครับ เป็นหมูกระทะก็มีครับ กับบรรยากาศร้านเชียวๆ อันนี้เป็นร้าน นะครับเหลงแซบครับ นะครับ กับบรรยากาศ ยามค่ำคืน วันนี้ก็พาพี่น้อง มาเที่ยวมาชมกันนะครับ กับตลาดนัดรถไฟ สำหรับคลิปต่อไปทางเชฟไทบ้านอีสานอินดี้สิพาพี่น้องไป กินไปเที่ยวหรือพาไปเฮ็ดอาหาร หรือพาไปเบิ่ง ร้านอาหารทั่วไป ฝากกดติดตามกัน ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ พ้อกันกับคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ